ดับเอต้นไม้หลายอย่างค่ะ
มะละกอ
อืม
เป็นเป็นบนคะนาค่ะ
ปลูกผสมผสาน
ผสมผสาน
อันนี้มีอะไรบ้างครับนี่ไปเดี๋ยวเดินไป
ค่ะ ดัดแปลงให้ลองขึ้น
มะระกินยอดกินอะไรได้เลย
อ๋อนี่มารักขี้นก
ค่ะ
มารักกินหมด
มาดักขี้นกค่ะดัดแปลงให้ขึ้น
นกมาขี้ใส่
พริกแข็ง
น้ำเต้า
ต้นไหล
อ่าฮะ
น้ำเต้า
ต้นน้ำเต้าค่ะ
น้ำ
น้ำเต้า
มะแหนบมะแหนบภาษาถิ่น
แหนบ
เออนี่ก็ออกลูกเยอะแยะ
มะแหนบ มะแหนบ
เป็นน้ำเต้าแต่เป็นแบบยาว
จ้ะ
นะครับ
โอ้
เออ
ทานกับ
ผัดไทย
ที่เขาทำคุยใช้ขาวก็
ใช่ ใช่
นี่แหละ
อ๋อนี่กุ้ยช่าย แล้ว
โพสโพสโพสขายในเฟซก็มีคนจองแล้วมาส่งหน่อยมา
ด้วยค่ะ ถ้าเหลือ
อ๋อเหรอโอ
ส่งหน่อยครับ
ถ้าเหลือ้
ขายในเฟซด้วย
หัวหน้าขาดูพริกสิคะ
ครับ
งามมาก
พริกนี่พริกอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียก ได้
นี่เมล็ดแหนบ
อะไรเนาะหัวหน้าเห็นไหมเต็มไปหมดเลยกำลังงามเลย
โอ้ยบัวบัวบัว
ผัด
บาดบัวกระรอย
โอ้นี่กำลังพอดี
ดู
อาหารหน้ามาก
ผัดนะนี่
ดูตากล้องอยู่บนไอ้นู่น
เอาเอา เอาขาเอามองกล้องทางนู้นก่อน
นี่พริกก็งาม
เออ
ตรงนี้ถ้าถ้าตรงนี้จะเป็นสวนกล้วยแล้วก็คอกวัวแล้วก็สระน้ำค่ะปล่อยปลาไว้ค่ะ
อันนี้อันนี้ทำอะไรครับ
บางซื้อพันธุ์มาจากไหน
บัดเองคุณตาเขามาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะนี่กำลังเริ่ม
เดี๋ยวคองรู้
ไม่ได้ใช้
ชายา
ค่ะ
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้สาร
ธรรมชาติอย่างนี้แหละกินได้
สาร
ค่ะ
บ้าง
อ้อยนี่อ้อยอ้อยดำนี่ปลูกไปเพื่ออะไรครับ
ก็ก็ทานได้
อันนี้หญ้า
หญ้า
อันนี้
เอา
หญ้า
หญ้าหญ้าให้
หญ้าเหรอ
ยาม่วง
วัวค่ะ
เอาหญ้าให้วัว
ครับ
ค่ะ
หญ้าม่วง
ยาม่วง
เสริม
แล้วนี่
กระเจียวมี
เดียว
สองชนิดใช่ไหมนี่
มี มีอันอันนี้กระเจียวค่ะ
มีชนิดเดียว
แต่อันนี้ขมิ้นนะคะนี่
อะไร
อ๋อตรงนี้
ปลูกปนกันหมดเลยค่ะ
โอ้
ใต้ต้นมะมะนาว ไม้สวนครัวผักที่ที่ทานได้ แบบปลอดสารนะคะ แล้วก็ เออใช้พื้นที่ใช้พื้นที่ให้ให้
คุ้มค่า
ให้คุ้มค่าค่ะ เพราะว่าข้างบนเป็นมะนาวค่ะ มะนาวกำลังออกดอกออกลูกเต็มเลย ข้างล่างก็มีต้นกระชายค่ะต้นกระชายแล้วก็ต้น
เกี่ยว
อันนี้ดอกกระเจียวค่ะ ผักบุ้งค่ะ ทางนู้นก็
อันนี้ทับทิม
อืม
ผักชี
พื้นพื้นพื้นที่ไม่ต้องเยอะแต่ว่ามีหลายอย่าง
ต้นทับทิมกำลัง
หันมาก่อนนะหันหาเข้าตัว
อย่างเงี้ย อืมอัน
ตัวสแกนในมือ